สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูแคคตัสนะครับในโรงเรือนของผมนะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำในสองสายพันธุ์คือยิมโนคาเลเซียมกับแอสโตไฟตัมนะครับ ยิมโนคาเลเซียมนะครับเป็นกระบองเพชรหรือแคคตัสที่มีรูปทรงค่อนข้างกลมนะครับ จะมีสีหลากหลายสีมากเลย จะเป็นที่นิยมของคนที่เริ่มเลี้ยงแคคตัสใหม่ๆนะครับ ในโรงเรือนของผมนะครับก็จะมีหลากหลายสีสันหรือหลากหลายสายพันธุ์พอสมควรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเจ้าอ้วนส้มหรือเจ้าแดงอินโด แล้วก็ดาร์กมูนครับที่มีหน่อออกลูกเต็มเลย การขยายพันธุ์ของเจ้ายิมโนคาเลเซียมนี้ไม่ยากครับ ส่วนใหญ่จะนำหน่อนะครับมาปักชำหรือผสมเกสรให้ออกเมล็ดแล้วปลูกครับ นอกจากนี้ยังมีสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ครับ ลักษณะของพูจะแตกต่างกันครับ คือพูจะมีความแหลมกว่า แล้วก็มีหนามเดี่ยวนะครับ มาถึงตาเจ้าแอสโตไฟตัมกันบ้างนะครับ หรือเจ้ากระบองเพชรที่ไม่มีหนามครับ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าหนามของมันก็คือปุ่มขาวๆรอบๆตัวมันนั่นเองครับ ด้วยความน่ารักของเจ้าปุ่มขาวๆก็ทำให้ผมตกหลุมรักกับแอสโตไฟตัมเลยครับ แอสโตไฟตัมมีหลายชนิดครับ มีทั้งชนิดที่ไม่มีปุ่ม หรือเราเรียกว่านูดัม หรือชนิดที่มีปุ่มเยอะๆจนเกิดเป็นลวดลาย อย่างเช่นตัวนี้ครับผมเป็นลาย V นะครับ ที่คนส่วนใหญ่นะครับนิยมเก็บหาหรือนิยมเล่นกันครับ ส่วนในโรงเรือนของผมมี V อยู่สามต้นครับผมลวดลายก็จะแตกต่างกันไปอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ รวมไปถึงที่มีลวดลายด่างก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับความน่ารักของเจ้าแอสโตไฟตัมเป็นยังไงกันบ้างครับกับกระบองเพชรที่ผมได้แนะนำไปทั้งสองสายพันธุ์ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสายพันธุ์ไหนที่อยู่ในโรงเรือนผมอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ